สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง StArAsᴛʀᴏ Tᴏʀᴀᴛᴏʀᴏ วิ่งนะคะ เอาพลังงานมาให้อีกแล้วทุกคนก็ Energy นี้ตามชื่อเลยและไข่เชื่อว่ามีหลายๆคนรอคอยนะไข่จะพยายามมาอัดให้แบบรัวๆก่อนที่มันจะถึงสุดสัปดาห์นี้ เพราะว่าสุดสัปดาห์นี้ไข่กับครอบครัวจะยุ่งนิดนึงแล้วก็มีการเดินทางด้วย แต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวจะมาทยอยลงคลิปให้เรื่อยๆแล้วก็คือดูดวงก็รันไปปกติ ทีนี้นะฝากทุกคนติดตามนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานของ soulmate มาดูกันแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้กันตรงนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามใหม่หรือเก่า แล้วก็ก่อนอื่นไข่จะประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมไข่ก็จะมีการดูดวงส่วนตัวนะกับการสั่งจองวอลเปเปอร์ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆที่ทักมาสั่งจองจองคิวดูดวงจองวอลเปเปอร์กันทุกวันตลอดอยู่เรื่อยๆเสมอแล้วก็ไข่จะฝากบอกนิดนึงเพราะว่ามันก็ยังมีคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ out of control นิดนึงคือมีบางท่านที่บางทีแอดมาแล้วแบบว่าไม่ค่อยให้เกียรติกันสักเท่าไหร่หรือบางคนที่แอดมาแล้วแบบว่ามีบางท่านบางคนที่แอดมาแล้วแบบมีเจตนาที่ต่างออกไปหรือบางคนไม่ได้จริงจังจริงใจในการที่จะแบบแอดมาดูดวงหรือแอดมาสั่งวอลเปเปอร์แล้วก็บางคนคือมีบางท่านล่าสุดเลยที่แบบว่ามีบางคนที่แบบว่าเหมือนคล้ายๆกับเขาเรียกว่าบางครั้งคนเราก่อนที่จะมีการติดต่อกันไปถึงขั้นแบบคุยหรืออะไรแบบนี้ที่แบบ calling อะค่ะคือมันสามารถที่จะคุยกันได้ในแชทก่อนแล้วก็ต้องบอกว่านึกสภาพเหมือนคล้ายๆกับบางทีคนเราอะไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นและอยู่ดีแบบมีคนแบบโทรมาแบบโดยที่เวลาของที่นี่คือเป็นช่วงเช้าที่แบบพวกเราเพิ่งตื่นเพิ่งทำธุระเพิ่งอะไรเนี่ยคือเพราะฉะนั้นคือใครต้องขอความกรุณาจริงๆนะคะถ้าสมมติว่าใครที่ทำแบบนี้แล้วอยู่ในช่องแล้วติดตามแล้วเห็นไข่ที่ไข่พูดแบบนี้ไข่ต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าไข่เป็นคนพูดตรงแต่ไข่คือมีเจตนาที่แบบว่าคือไข่เป็นไข่เขาเรียกว่าอะไรอะไข่ honest แล้วก็แบบ sincere แล้วก็เหมือนคล้ายๆกับเวลาไข่คุยกับลูกดวงไข่คุยกับลูกดวงดีทุกคนแล้วก็ไข่พยายามที่จะแบบติดตามหรือเข้าใจทุกคนแต่ถ้าใครที่ไม่ให้เกียรติหรือว่าแบบ <laughs> คือมันต้องดูแบบหลายๆอย่างอะการให้เกียรติกันกาลเทศะหรือทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็การเจตนาหลายๆอย่างด้วยเพราะฉะนั้นคือ นิดหนึ่งเออทีนี้ก็จะแจ้งไว้ก่อนแบบนี้ ทีนี้ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวกับสั่งไวเปอร์นะคะ ก็คือขอคนที่พร้อมจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นพร้อมสั่งพร้อมจองหรือพร้อมโอน เพราะว่าไข่จะ run คิวตามคนที่แบบโอนจองเท่านั้น เพราะว่าถ้าแบบคุยคุยกันเฉยๆ แล้วแบบ โอเคค่ะ เอาอันนี้ค่ะ จองอันนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะ แต่ไม่มีการโอนจองเพราะฉะนั้นคือมันไม่มีประโยชน์ เออ มันจะเสียเวลาทั้งไข่และตัวเจ้าชะตาแต่ละท่านด้วย เพราะว่าและอีกอย่างหนึ่งคือที่ไข่พูดอย่างนี้ตลอดเพราะว่าก็ยังมีคนที่ทำแบบนั้นอยู่คือ มันทำให้บางคนที่เขาต้องการจะ add มาจริงๆ มันเสียพื้นที่ แล้วบางทีไลน์ของไข่มันก็มีปัญหาด้วยที่มีคน add มาพร้อมๆกันเยอะๆนะคะ โอเค ทีนี้ใครที่ต้องการจะดูดวงหรือว่าจะสั่งวอลเปเปอร์ไม่ว่าจะเป็นดูดวงด่วน 199 ดูดวงที่เป็นโปรหลักเริ่มต้น 399 ขึ้นไป แล้วก็จะเป็นโปร 2 ที่เป็นโปรเสริม 599 ก็ add มาที่ไลน์ของไข่ KHIDOZ รวมถึงวอลเปเปอร์ด้วยนะ ทีนี้ไม่เสียเวลานะ เออ เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้รับพลังงานตรงนี้ เพราะว่าไพ่ในวันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ intense มากเลยอะไข่จะเปิดไพ่ในวันนี้นางฟ้าให้ถึง 3 ใบเลยนะ ไพ่มันมีไพ่ดีดออกมาด้วยในวันนี้ ไพ่มี make the effort ไพ่มี reconciliation และที่สำคัญไพ่เนี้ย พลังงานมี deception อยู่ค่ะ เพราะฉะนั้น energy ในตรงเนี้ยไข่มีความรู้สึกว่ารักที่เป็น soulmate ในคลิปนี้บางท่านนะมีใครบางคนที่หมายให้กับว่า ยังไม่สามารถตรงไปตรงมาหรือจริงใจกับคุณได้100%ใครบางคนที่ยังไม่สามารถที่จะเป็น good girl good man good boy อะไรแบบเนี้ยได้เต็มที่ แล้วก็มีบางคนที่เป็นพวกอย่างเช่นว่า ถ้าใครที่อย่างเช่นเป็นพวกสัมพันธ์ที่ลดสถานะกันหรือเป็นสัมพันธ์ที่แบบว่า ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าคนรักดีหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ยมันมีพวกพลังงานที่อย่างเช่นว่า ความรู้สึกเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ในการกระทำเป็นอีกแบบหนึ่งเช่นเดียวกัน เพราะสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยด้วยอะไรแบบเนี้ยแต่ไข่จะบอกว่าพลังงานนี้เป็น soulmate อีกคลิปหนึ่งที่มีพวก soulmate ที่เป็นอดีตอีกแล้ว สังเกตดูไพ่ดีๆนะ มันเป็นไพ่รักที่รักบางท่านตรงเนี้ยยังต้องมีช่วงเวลาของจังหวะที่ดวงยังไม่เปิดหรือการที่จะต้องพยายาม fight for love อยู่อะค่ะ เออ fight for love หรือหมายให้กับว่า ทุกอย่างยังเหมือนคล้ายๆกับเขาเรียกว่าบางคนมีพลังงานรักที่เหมือนคล้ายๆ กับเข็นครกขึ้นภูเขาอะไรแบบนี้คือบางคนยังแบบยังต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ความพยายามในเรื่องของความรัก เพื่อจะแบบผ่านวิกฤตหรือผ่านอะไรหลายอย่างที่มันไม่ดีไปอะนะ แล้วก็ energy เนี้ยมีคนที่ยังรอใครอะกลับมาหากันอยู่เลย ไพ่โดยเฉพาะ reconciliation มีไพ่ someone from your past is returning to your life ด้วย เพราะฉะนั้น energy เนี้ย soulmate คลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่มีพลังงานอดีตอีกแล้ว ในกองไพ่มี passion very soon แล้วก็ soulmate ด้วย keep in mind open mind คือบอกตรงว่า energy ตรงนี้ มีพวกพลังงาน soulmate ที่รอเข้ามาในชีวิตแต่ในขณะเดียวกัน ดวงของบางท่าน มีพลังงานทุกอย่างที่หมายให้กับว่าโอเค บางคนอาจจะต้องเจอผ่านช่วงเวลาของการแบบ เปลี่ยนแปลงบางอย่างแบบในช่วงที่ผ่านมาใกล้ๆ หรือเป็นพวกเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน หรือเป็นพวกพลังงานที่อย่างเช่นว่า มีใครที่ <laughs> ต้องบอกตรงว่ามีพวกบางคนอย่างเช่นว่า ใครแอบทำไม่ดี ใครแอบนอกใจ ใครแอบทำไม่ดีบางอย่างลับหลังกับคุณอะไรแบบเนี้ย เพราะไพ่มันมี deception อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะที่ไพ่ในวันนี้ไพ่หลักละนะ คือมันมีไพ่ใหญ่ใบหนึ่งแล้วก็มีไพ่พลังงานพวกนี้แบบโห มาดูกันว่าไพ่เป็นอะไรบ้าง ไพ่มี energy นี้นะ เก้าดาบ เก้าดาบนะ ไพ่มีไพ่นี้ด้วย ไพ่ Death คือต้องบอกว่า energy เนี้ย ใครบางคนตรงนี้คุณเป็นพิจิก หรือคนที่คุณเกี่ยวข้องที่มันมีความเป็น soulmate ได้เป็นพิจิกค่ะ แล้วก็อย่างที่สำคัญไพ่มี energy พวกนี้ด้วย หกถ้วยอะ หกถ้วย และมีห้าดาบ คุณดูดีๆนะคะ ไพ่ในวันนี้ soulmate คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่มีพลังงาน energy แบบนี้อีกแล้ว อดีต และไพ่แบบนี้อีก พวกเนี้ยมันเป็นพลังงานรักของบางท่านที่ในช่วงที่ผ่านมาหรือช่วงใกล้ๆตรงเนี้ย มีคนที่จบกับใครมา หรือใครอ่ะจบหรือเดินหายจากคุณไป และเป็นพวกบางท่านที่มีพลังงานอย่างเช่นว่า คู่บางคู่เป็นเหมือน backward forward ด้วยคือ เข้ามาแล้วก็หายออกไป บางคู่เข้ามาแล้วก็หายออกไป แต่ในขณะเดียวกัน energy ของคู่บางท่านตรงเนี้ย บางคนยังรอใครกลับเข้ามาอยู่โดยที่ผ่านมาในช่วง หลาย ๆ เดือนตรงนี้ที่ผ่านมาหรือในช่วงระยะ 1-3 เดือนตรงนี้คือ บางคน ยังรอใครกลับเข้ามาอยู่ เพราะ energy ตรงเนี้ยมันยังมีพลังงานดาบแบบนี้ขึ้นอยู่ และมี Death ด้วย และที่สำคัญก็จะบอกว่า พลังงานคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ มีบางท่านที่เครียดในเรื่องของความสัมพันธ์มากเลย มีใครที่แบบว่า มีคนทำให้คุณเครียดหรือมีใครที่เครียดเพราะคุณ พลังงานตรงนี้มี energy ของพลังงานพวก energy คนธาตุ ที่เป็นธาตุลมด้วยนะคะธาตุลมได้แก่เมถุนตุลกุม มีแน่นอน แล้วก็มีราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีธาตุน้ำด้วย กรกฎพิจิกมีน ใครบอกตรงเลยนะ energy ไพ่แบบเนี้ย แล้วในวันนี้มีไพ่ใหญ่กับไพ่เล็กที่เป็นพลังงานพวกไพ่อดีตด้วยโดยเฉพาะหกถ้วยกับ Death คือ energy นี้เป็นพวก <laughs> ยังแปลกมากเลยอะ พวก soulmate อะ มันเหมือนแบบแต่ละคลิปมันหนีไม่พ้นรักอดีตเลยอะแปลกมาก สังเกตดูไพ่ในนางฟ้ามี reconciliation แล้วไพ่ในวันนี้ไพ่หลักยังมี energy ที่เป็นไพ่พวกพลังงานอดีตอดีตอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะหกถ้วยแบบเนี้ยมันมีคนที่เป็น soulmate ตรงนี้ที่เป็นพวกอดีตอ่ะจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณแต่มันจะมีแบบนี้ค่ะ คือเขาเรียกว่าดวงบางท่านน่ะยังต้องมีการรอการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆมากๆ หรือใช้เวลาในการรอมากๆเลย เออเพราะว่าไพ่ Death เนี่ยต้องเป็นการที่แบบเขาเรียกว่า ดวงทุกอย่างจะต้องดึงเอาสิ่งแย่ๆ หรือวิกฤตให้ผ่านไปให้หมดเลยนะ คือเหมือนคล้ายๆกับต้องใช้เวลาเพื่อผ่านอะไรแย่ๆ หรือใช้เวลาเพื่อให้มันเหมือนคล้ายๆจบวงจรเหล่านี้แล้วเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากๆ แล้วถึงจะกลับมาได้ แล้วเป็นการกลับมาแบบที่ดีด้วย เออ ถ้าจะกลับมาแบบที่ดี บางคู่ใช้เวลามากๆ เออนี่ไพ่ขยายในวันนี้นะ ไพ่มี energy นี้ของเซตแรก Queen ดาบกับ Queen ไม้เท้า อย่างที่ใครบอกมันมี energy ของพวกคนที่แบบสามารถเกี่ยวพันในเรื่องของพลังงานธาตุลมกับธาตุไฟได้ เมษสิงห์ธนูกับเมถุนตุลกุมค่ะ พวกคุณอาจจะเป็นไฟกับพวกคุณอาจจะเป็นไฟหรือลม หรือตัวพวกคุณเกี่ยวข้องกับไฟหรือลม นะ พลังงานแบบนี้ไข่มีความรู้สึกว่า energy ของรักบางท่าน พวกคุณบางคนตรงเนี้ยค่ะ อันนี้คือไข่พยายามอ่านกว้างๆ เพราะมันมีคนที่มีแบบความรักหลายรูปแบบหลายเรื่องราวมากเนาะ มันเป็น random เพราะฉะนั้นจะอ่านให้กว้างที่สุด คือไพ่สองผู้หญิงแล้วมาด้วยสองบนล่างแบบเนี้ย คือมันมีพวกอย่างเช่น คนบางคนมีสถานการณ์ที่รักบางท่านน่ะ คุณอาจจะเป็นผู้หญิง แล้วคุณดีลกับใคร แล้วมันมีเหมือนตัวละครอื่น ๆ ที่อย่างเช่นเป็นการแบบนอกลู่นอกทาง เป็นการนอกใจ เป็นการที่เหมือนกับมีตัวละครอื่น ๆ ที่เพิ่มเข้ามาในพลังงานรักด้วยสำหรับบางคน มันเลยเป็นไพ่ที่มี deception อยู่ตรงนี้ด้วย แล้วมันเลยมีไพ่ death อยู่ตรงนี้ค่ะ นึกออกปะแล้วมันเป็นพลังงานของความเครียด เออ มีคนที่เครียด เครียดที่แบบว่า ฉันก็ยังมีความรู้สึกแบบเขาเรียกว่าความทุกข์อยู่ในใจหรือความคิดมากกับตรงนี้ และในขณะเดียวกันก็คือ มีใครบางคนที่เหมือนคล้ายๆกับว่า มีตัวละครอื่น นอกเหนือจากพวกคุณอะไรแบบนี้ด้วย และอีกนัยหนึ่งคือมันเป็นพลังงานของบางคนที่เป็นพวก soulmate ของพวกท่าน บางท่านตรงนี้ที่ energy อีกแบบคือ ใครบางคนที่ยังรู้สึกว่า เพราะมันมีไพ่ energy ลักษณะของไม้เท้าด้วยแบบเนี้ยเนาะคือใครบางคนที่ยังเหมือนคล้ายๆกับ ดึงดูดความรู้สึกหรือดึงดูดใจของ soulmate บางท่านได้ แต่ในขณะเดียวกัน ยังมีอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะพูดหรือติดต่อสื่อสารหรือว่าเหมือนคล้ายๆกับ บอกความรู้สึกได้ตรงๆ มีบางคนตรงนี้ที่เป็นพวกคู่รักที่อย่างเช่นว่าแบบ จังหวะบางอย่างที่มันจะต้องแบบ หยุดหรือมีการเปลี่ยนแปลงสถานะทุกอย่างแล้วบางทีบางคู่ไม่สามารถที่จะติดต่อหรือสื่อสารกันได้ เพราะต้องบอกตรงนะไพ่ในวันนี้ขาดไพ่ไม้เท้ามากๆไพ่ไม้เท้าในที่นี้คือพวกพลังงานที่เป็นไพ่เลขอะแล้วก็เป็นไพ่ไม้เท้าอะ คือขาด ทีนี้ไพ่ต่อมามี energy นี้โห มีสี่ถ้วยแล้วมี Tower มาขยายไพ่ Death ทุกคนเกิดอะไรขึ้น มีใครมีรักที่พังทลายเกิดขึ้นมาในช่วงไม่ใกล้ไม่ไกลจากคลิปนี้หรือเปล่าคะ มีสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในความรักแล้วมันแบบจบหรือไปต่อไม่ได้บางคนมีพลังงานของ energy ปัญหาหรือการทะเลาะที่แบบว่าคือการทะเลาะของแต่ละคู่ไม่เท่ากันไม่จำเป็นว่าต้องทะเลาะใหญ่บางคนมีอะไรบางอย่างที่มันมีในเรื่องของเขาเรียกว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วเป็นรอยร้าว มีคู่รักบางท่านตรงนี้ที่เป็นพวก soulmate ที่ยังรออดีต หรือรอการกลับมาของใครอยู่ไม่ว่าจะมีรอยร้าวหรือเกิดปัญหาหรือมีการจบหรือสถานะเปลี่ยนแปลงไปไงก็ตาม มีพวกพลังงานคู่รักที่เลิกกระทันหันกันด้วยเพราะด้วยปัจจัยบางอย่างที่ไปต่อไม่ได้ พลังงาน energy มีไพ่แบบนี้ด้วยนะต่อมา มีคนที่สามารถเกี่ยวข้องกับชาวตุลหรือพวกคุณเป็นตุลได้ด้วยนะคะแล้วก็ดูดีๆนะไพ่มี energy นี้เก้าดาบเก้าดาบของคุณมีทั้งไพ่ขยายแล้วก็ไพ่หลัก คือไข่บอกตรงว่าคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่มีคนเครียดในคลิปนี้ค่ะ มีคนคิดมากมีคนทุกข์มีคนเครียด มีบางคนตรงนี้ที่บางทีเป็นพวกแบบ เขาเรียกว่าการกินการอยู่การใช้ชีวิตการนอนหลับบางทีอาจจะแหลกบ้างแหลกในที่นี้หมายถึงว่า มันไม่ดี มัน อย่างเช่นบางคนนอนไม่ค่อยพอนอนไม่ค่อยหลับบางคนกินไม่ค่อยโอเคหรือบางคนแบบใช้ชีวิตแบบไม่ค่อย happy มีเรื่องให้ทุกข์ให้เครียดเกี่ยวกับความรักอยู่ในช่วงใกล้ๆตรงนี้ รวมถึงพลังงานของ soulmate บางท่านเพราะอะไรไพ่ในวันนี้มันมีทั้งตำแหน่งหลักกับตำแหน่งขยายเพราะฉะนั้นหลายๆท่านตรงนี้ที่มาดูคลิปคุณมีเรื่องให้เครียดกับใครบางคนและในขณะเดียวกันมีใครบางคนที่เขาเรียกว่าคิดไม่ตกหรือเครียดในเรื่องของความรักหรือสถานการณ์ของความรักอ่ะ ไพ่ในตรงนี้นะคะ energy คู่รักบางท่านตรงนี้ พวก soulmate ที่เขาคิดไม่ตกหรือเขาเรียกว่าเป็นคนที่มันยังมีโอกาสที่อยากกลับมาหากันอ่ะ <laughs> มันมีพลังงานของคนบางคนที่แบบว่าพยายามที่จะ fix things หรือหมายให้กับว่า อะไรที่มันไม่ถูกต้องไม่ดี หรืออะไรที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้พวกคุณรู้สึกว่า unfair ไม่ยุติธรรม ไม่ถูกไม่ควร คือใครก็ตามตรงนี้ที่หลาย ๆ ท่านคุณรู้สึกว่า คุณคู่ควรกับสิ่งที่มันดีหรือยุติธรรมมากกว่านี้ในความรัก มันมีพลังงานตรงนี้ที่เป็นพวก soulmate ที่บางครั้งคนเราใช้เวลาในการ realize หรือตระหนักหรือคิดได้ และไพ่แบบนี้มันเป็นไพ่ตาชั่งไพ่ just นะเนาะ justice คือมันเป็นไพ่พลังงานของ energy ของความยุติธรรม ความถูกต้องความชัดเจน หรือการแก้ไขอะไรหลายอย่างจากผิดให้เป็นถูก เออ มันมีพลังงานแบบนี้อยู่ตรงนี้ มันมีคนตรงนี้ที่เขาเรียกว่า unhappy กับสถานการณ์ของความรักหรือสถานการณ์บางอย่าง หรือการกระทำบางอย่างที่เกิดขึ้น มีพวกคู่รักตรงเนี้ยต้องบอกตรงว่ามีพลังงานรักใน energy นี่ที่เป็นสถานการณ์แย่ๆมากๆอยู่ตรงนี้แหละ เออ เพราะว่าถ้าไพ่มีพวกเขาเรียกว่าดาบที่เป็นไพ่ทุกข์กันเนาะ แล้วก็มีไพ่ที่เป็น Death กับ Tower ด้วยเนี่ย คือก็ไม่ธรรมดานะ ทีนี้ไพ่ตรงนี้นะคะ ดูนะไพ่มี The Emperor กับ Magician ด้วย ไข่บอกเลยว่า Energy นี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่พวก soulmate บางท่านตรงนี้เป็นพวกอดีตและเป็นคนต่างชาติค่ะ เป็นคนต่างชาติได้ พลังงานตรงนี้มี Energy Magician ด้วย และแถมในวันนี้มีไพ่ที่เป็นไพ่หกถ้วย ไพ่ Death คือต้องบอกตรงว่า มีบางท่านตรงเนี้ยในช่วงของชีวิตดวงบางคนอะคนที่จะกลับมาหากันได้และเป็น soulmate จะต้องเหมือนคล้ายๆกลับมาแบบที่เป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม หรือหมายให้กับว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เพราะว่าบางคนตรงนี้ยังอยู่ในช่วงที่ทุกอย่างอะดวงของความรักหรือมุมมองในความรัก หรือแม้กระทั่งความพร้อมการกระทำหลาย ๆ อย่าง มีบางคนตรงนี้ที่ยังขลุกขลักยังติดขัดยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าไพ่มันยังไม่ต้องบอกตรงว่าไพ่ยังไม่ค่อยดี มีสถานการณ์ของบางคนที่ยังไม่ค่อยดีนะ เออ ทีนี้ energy นะ ไข่จะมาให้ดูไพ่ข้อความนะคะ ไพ่มี I feel like I'm obsessing over you ไพ่มี you are my best friend และดูไพ่ใบนี้ I am struggling to let go of the 3D world ไพ่เนี้ยเห็นได้ชัดว่า energy ตรงนี้คือ อย่างที่บอกมันมีไพ่ที่มีพวก queen ที่เป็นโดยเฉพาะ queen ไม้เท้าด้วย คือมันมีพลังงานของบางท่านที่พวกคุณยังดึงดูด เขาเรียกว่าพวกคุณไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์คำพูดการกระทำหรืออดีตที่ผ่านมาช่วงเวลา moment ต่างๆ หรือเหตุการณ์หลายๆอย่าง มีบางคนที่เขายังเห็นภาพของพวกคุณหรือยังรู้สึกถึงความดึงดูดใจหรือดึงดูดความรู้สึก ต่อกัน คือพวกเขาเหล่านั้นยังมีความรู้สึกแบบ obsess มันเหมือนคล้ายๆกับความแบบ หลงไหลหมกมุ่น เพราะอะไรรู้ป่ะไพ่ในวันนี้9ดาบขึ้นถึงซ้ำถึง2ใบ เพราะฉะนั้นมันจะมีรักที่หมกมุ่นอยู่ตรงเนี้ยเกิดขึ้นในคลิปนี้ค่ะ มีใครที่ยังหมกมุ่นถึงกันไพ่มี energy you are my best friend คือต้องบอกว่าพลังงานบางคู่ตรงนี้เป็นพวกคู่ที่มีความสัมพันธ์แบบที่ว่ารู้จักกันมานาน หรือเป็นพวกคู่ที่แบบว่าสถานการณ์ในปัจจุบันคือเหมือนคล้ายๆกับ ลึกๆแล้วบางท่านยังมีความหวังดีต่อกัน หรืออีกนัยหนึ่งคือเป็นพวกพลังงานของคู่ที่มีการเปลี่ยนสถานะ มีการเปลี่ยนสถานะ แต่หมายความว่า ยังมีความที่รู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้เหมือนเป็นคนที่ เป็นเขาเรียกว่า close friends best friend หรือแบบผู้ใกล้ชิดอะเอาง่ายๆเออนึกออกปะคนที่แบบบางครั้งคือคนเราจะรู้สึกว่า เอ้ย คนคนเนี้ย บางครั้งคำว่าคนรักอะคนรักของบางท่านอะมันมีหลายรูปแบบนะคะ คืออย่างเช่นอย่างสมมติว่าอย่างกรณีอย่างของไข่เนี้ย ไข่กับแอนดูอะเป็นสามีภรรยากันใช่ปะเราเป็นคนรักกัน เราเป็นพ่อแม่ของเอเดน แล้วเราก็เป็นเหมือนคล้ายๆกับเหมือน best friend ต่อกันด้วยอะ นึกออกปะเออ เป็น feel แบบนั้นแหละ มันจะมีคนที่รู้สึกถึงใครหลาย ๆ ท่านตรงนี้ ทีนี้ไพ่เนี่ยชัดมาก ๆ ตรงที่ว่า อย่างที่ไข่บอกไพ่นางฟ้าไพ่นางฟ้า แล้วก็สิ่งที่สำคัญไพ่ในวันเนี้ยไพ่ทาโร่อะต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ไพ่ทาโร่ยังมีหลาย ๆ ใบที่ยังไม่สวย อันนี้ต้องพูดตรงก็คืออย่างบางคนแบบบางทีอะหลาย ๆ คนจะรู้ว่าไข่จะพยายามเหมือนแบบ ไข่จะเป็นหมอที่ไม่ว่าไพ่ร้ายยังไงอะ ไข่จะไม่ใช้คำพูดที่มันแบบแรงกระแทกใจจนทำให้รู้สึกแบบ คนที่ร้าวอยู่แล้ว ยิ่งไปให้ทำให้ร้าวไปอีก แต่ไข่อ่านไปตามความจริง หรืออ่านไปตามพลังงานไพ่แต่ไข่จะมีวิธีการใช้คำพูดที่มันไม่ให้แบบว่า ไม่แบบไปต่อยเหมือนต่อยหน้าคนให้มันแบบร้าวไปกว่าเดิมนะคะทีนี้ต้องบอกว่าไพ่ถ้ามีไพ่ struggling ขึ้นมาแบบนี้ energy ดวงรักของบางท่านตรงนี้ยังมีทุกอย่างแบบ ตะกุกตะกักติดขัด หรือทุกอย่างยังมีปัญหายังมีในเรื่องของการที่ พลังงานรักยัง ดูยังแบบว่าโห บางคนมีเรื่องให้เครียดแน่นอนอะถ้าไพ่แบบนี้ขึ้น ทีนี้ energy ต่อมานะไพ่มีพลังงานนี้ ไข่ขอเอาไพ่มาอยู่มุมนี้หน่อย ย้ายก่อน คือต้องบอกว่าไพ่มันมาในทางเดียวๆกันนั่นแหละ เออ เวลาเปิดไพ่อะ อ่ะ เปิดไพ่ไว้ให้ตรงนี้นะ ทีนี้คือไพ่มี energy นี้ I'm going to contact you. I need to speak to you. I'm avoiding our connection. แล้วก็มี I'm focuses on work. คือไพ่ในกองไพ่มี my head isn't clear enough to make a decision ใครจะบอกงี้ พลังงานเนี้ย energy สังเกตดูว่ามันเป็นพลังงาน past tense แล้วมันก็เป็นพลังงาน energy verb แบบ ing เพราะฉะนั้นคืออะไร พอมันเป็น energy ของพลังงานแบบนี้ที่เป็น past tense กับ verb ing ด้วยนั่นหมายถึงว่า มันมีคนบางคนที่เขาเรียกว่าที่ผ่านมาคือทำแบบนั้นอยู่จนมาถึงปัจจุบัน แล้วก็มีบางคนที่พลังงานแบบนี้กำลังเกิดขึ้นอยู่ เช่น มีคนบางคนนี้ที่อยากจะ contact หรืออยากจะพูดกับพวกคุณ แต่ในขณะเดียวกันก็มีบางคนที่พยายามที่จะหลีกเลี่ยงกับสถานการณ์บางอย่างที่บางทีบางคนหมายความว่า มันมีไพ่เก้าดาบ เพราะฉะนั้นมันจะมีคนที่มีความเครียดหรือความคิดเยอะตรงที่ว่าบางคนจะพูดยังไง จะติดต่อยังไง จะคุยยังไง หรือหลาย ๆ อย่างเลยอะที่มีหลาย ๆ คนที่อยู่ในหัวที่เครียดในเรื่องของความรัก แล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละท่านนะคะใครยกตัวอย่างให้เห็นภาพกว้างๆ energy นี้มีบางคนที่อยากจะติดต่อ ที่อยากจะติดต่อ แต่ว่าพลังงานมันเป็น energy ของลักษณะหมายถึงกับว่ากำลังหรือเหมือนคล้ายๆ กับกำลังคิด หรือกำลังเพราะต้องการที่อยากจะสื่อสารหรืออยากจะพูดหรืออยากจะอธิบายบางอย่างอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นมันเลยเป็นไพ่พลังงานที่เป็น energy แบบกำลัง หรือคิดอะไรแบบเนี้ย ทีนี้พลังงานตรงนี้มี energy บางคนที่โฟกัสในเรื่องของงาน มีเหมือนคล้ายๆกับenergy ของพวกเขาที่เป็นแนว soulmate อะไรเงี้ย รวมถึงบางท่านตรงนี้ได้ด้วยนะที่แบบว่ามีเรื่องอื่นๆที่ต้องไปโฟกัสหรือไปโฟกัสในเรื่องของงานเรื่องส่วนตัวอะไรแบบนี้ด้วย แล้วก็มีบางคนตรงเนี้ยพยายามหลีกเหมือนคล้ายๆแบบว่า มีพวกบางคนที่แบบว่า พยายามหนีความจริง หรือพยายามแบบว่า หนีความรักหรือพยายามหนีความสัมพันธ์หรือหนี connection กับใครอะไรแบบเนี้ยค่ะ เออ แล้วก็พอมีพลังงานในไพ่แบบเนี้ย คือเห็นเด่นชัดเลยว่า มีบางคนที่มุมมองเอ่ยความแบบความรู้สึกหรือการกระทำบางคนอะยังไม่เคลียร์ในเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นมีบางท่านตรงนี้ที่ยังไม่สามารถที่จะ make decision หรือตัดสินใจในเรื่องของความรักได้อย่างชัดเจนกับหลาย ๆ ท่านตรงนี้ โดยเฉพาะใครที่ลิงก์กันกับไพ่ต่าง ๆ ที่มันขึ้นมาหรือที่ไข่ว่ามาตรงนี้นะ ทีนี้มาดูไพ่ใน energy นี้ด้วย มีไพ่นี้ Dare to go for it. A positive outcome is to be expected. I have something to say to you. Please allow me to say it. แล้วคุณดูไพ่นี้ มีใครบางคนตรงนี้ที่เป็นพวก soulmate และลิงก์กับคลิปนี้นะคะ มีคนที่อยากพูดหรืออยากบอกอะไรบางอย่างถึงกัน ไพ่มันมีพลังงานที่อยากจะ speak อยากจะ say something อยากจะ contact หรืออยากจะเหมือนแบบพูดได้อะไรบางอย่าง แต่สถานการณ์ของบางคนอาจจะไม่เอื้ออำนวยก็ได้นะ อันนี้ไพ่มีพลังงานเนี้ย สังเกตได้เลยว่าทำไมมันถึงมีไพ่แบบนี้ เพราะว่าไพ่ในวันนี้ของคุณมีพวก energy ที่เป็นพวก Death ไพ่ Tower ไพ่ที่เป็นไพ่ดาบ แล้วก็มีไพ่หกถ้วยด้วย เพราะฉะนั้น energy นี้เป็น soulmate อีกคลิปหนึ่งที่ชัดมากที่มีพวกพลังงานลักษณะอย่างเช่นว่า รักที่ต้องเปลี่ยนสถานะที่แยกกัน รักที่แบบว่ามีใครที่เดินจากกันไปแล้วรอการกลับมาอยู่ energy มี I need some time alone, a temporary separation is needed คือใครบางคนน่ะ ต้องบอกตรงว่าคนเราดวงอ่ะ มันอาจจะต้องมีช่วงเวลาที่ต่างคนต่างอยู่เหอะ หรือแบบว่า เธออยู่คนเดียวไปก่อน ฉันก็อยู่คนเดียวไปก่อน หรือบางทีบางคนอ่ะ การอยู่คนเดียวของบางคนอาจจะแบบว่าไปผ่านรักคนอื่นมาก่อนได้ด้วย ก่อนที่จะกลับมาได้อะไรแบบนี้ค่ะ มันมีนะ เพราะว่าไข่ก็เคยมีสถานการณ์นั้นที่ผ่านมานะคะ เออ หมายถึงว่าไข่ไม่ได้ทำแบบนั้นนะ หมายถึงว่าในระหว่างที่เรารอแบบคนรักกลับมาอะไรเงี้ย คนรักของเราก็อาจจะแบบว่าไปแบบเขาเรียกว่าหลงทาง เดินทางผิด ตามืดบอด อะไรแบบนี้ได้นะคะ คนเรามัน คือมันเป็นเรื่องของแต่ละดวงของแต่ละคนที่มันต่างกันนะเนาะ เออ แต่ถ้าดวงมันเปิดปุ๊บอะมันจะมีอะไรที่คลี่คลายหรือเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเสมออันนี้ต้องพูดตรงนะ เออ โดยเฉพาะใครที่มาดูดวงส่วนตัวและเป็นไพ่รวมกับไข่อะจะเห็นชัดมาก ทีนี้ไพ่มีพลังงานนี้ด้วยดูดิ I am waiting for our divine connection to happen, but in the meantime I'm focusing on myself for us. เนี่ยมีไพ่โฟกัสแล้วก็มีไพ่พลังงานที่มี energy ของบางคนที่ยังรอคอยบางอย่าง รอคอยสัญญาณบางอย่าง รอคอยลักษณะของการติดต่อสื่อสาร รอคอยความเชื่อมโยงของการกลับมาหากันได้ หลาย ๆ อย่างเลย เออ คือไข่ให้กำลังใจของบางคนที่มีพลังงานรักที่แบบทุกข์หรือเครียดนะคะ ให้กำลังใจมาก ๆสำหรับใครที่มีเรื่องอะไรที่แบบอย่างเช่นว่า ใครที่ทำไม่ดีกับคุณ ใครที่หักหลังคุณ ใครที่เดินผิดนอกลู่นอกทางกับคุณ ใครที่เปลี่ยนสถานะกับคุณแล้ว energy ยังรอกันอยู่ ใครที่เดินจากหายกันไปแล้วยังรอการกลับเข้ามาหากันอยู่อะไรแบบนี้นะ <laughs> Energy นี้เป็นอีก energy หนึ่งที่ต้องบอกว่า มีไพ่พลังงานที่เป็นอดีตอีกแล้วอะ่ะ ไพ่ไข่มาดูพลังงานไพ่ timing ให้นะ ไพ่ timing ขึ้นมาไพ่เนี้ย is in the future ทุกอย่างมันอยู่ในอนาคต เห็นปะ มันอยู่ในอนาคตค่ะทุกคน เออ ไพ่ก็ยังมาย้ำอีกว่า เออ ถ้ารักตรงเนี้ย soulmate หรือรักของใครบางท่านเนี้ย ยังไม่ดี หรือบางคนยังรู้สึกว่ารักยังพังทลาย หรือแม้กระทั่งบางคนที่มีรักที่แบบว่าจบกับใครมา หรือบางคนยังรอใครอยู่กลับมาอะไรแบบนั้น ถ้ามันยังไม่ดี ขอให้ผ่านช่วงนี้ไป ไพ่มันยังมี struggling อยู่ แล้วก็ทุกอย่างพลังงาน In the future นะคะโอเคเอาพลังงานมาให้แล้วทุกคนหวังว่าทุกคนจะมารับพลังงานบวกหรือมาดูเป็น guideline หรือแบบว่ามาเอากำลังใจจากไข่นะเพราะว่าไข่รู้แหละ ว่ามันมีคนที่มีสถานการณ์แบบนี้แน่นอนหรือสถานการณ์ที่มันเข้าเขาแบบไพ่เพราะว่าถ้าไพ่มาประมาณนี้และที่สำคัญต้องบอกว่าไพ่ใหญ่สวยๆหรือไพ่ถ้วยสวยๆหรือไพ่ไม้เท้าสวยๆคือมันยังขาดอยู่อีกเยอะเลยในเซตวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นให้กำลังใจสำหรับคนที่มีพลังงานรักที่ยังปวดใจยังเครียดยังพังทลายยังมีปัญหาหรือยังมีการจบหรือเปลี่ยนสถานะหรือมีการรอใครกลับมาอยู่แล้วยังกลับมาไม่ได้ดีเลยอะไรแบบเนี้ยก็ให้กำลังใจมากๆใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปอร์ก็ทักมาที่ไลน์ของไข่เคใช่ดูแซ คือต้องบอกว่าเวลามาดูดวงส่วนตัว ไพ่รวมกับโดยเฉพาะใครที่ดูโปรหลักอะไพ่รวมกับไพ่นางฟ้ามันจะเห็นพื้นของคุณเลยแหละโดยเฉพาะพลังงานพวก energy ของคนที่แบบอยากเห็นแบบรักอะ พลังงานมันจะไปในทางเดียวกันกับดวงหรือช่วงใกล้ๆในชีวิตของพวกคุณฉะนั้นใครที่อยากมาดูแบบว่าเอ้ยอยากมารู้เป็นแนวหรือแบบอยากมาแบบ ตอกย้ำอะไรแบบนี้มาหาคำตอบมาจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะจองคิวดวงส่วนตัวก็คือบางครั้งเวลาที่ไข่ต้องบอกอย่างนี้ว่าใครที่บางคนคอมเมนต์ในคลิปอะบางทีไข่อาจจะไม่ได้มาเห็นหรือแบบมาตอบได้ทันตลอดใครที่ต้องการจะ add มาดูดวง ต้อง add มาที่ไลน์ของไข่ KHADOZ เท่านั้นนะคะไข่ถึงจะเห็นหรือรับได้ทันนะคะโอเคขอบคุณคนมากๆวันนี้ไปก่อนนะรักทุกคนมากๆรักษาสุขภาพนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย